ยินดีต้อนรับสู่ช่อง wartech zone ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งอาวุธนำวิถีรถถังเครื่องบินรบและเรือรบไม่ว่าคุณจะเป็นสายเทคโนโลยีทหารหรือชอบศึกษาอาวุธยุทธศาสตร์ ช่องนี้คือคำตอบของคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธสุดล้ำจากทวีปแอฟริกาใต้ นั่นคือ Demel Umkhonto ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธนำวิถีที่พัฒนาโดยบริษัท Denel Dynamics ซึ่งเป็นบริษัทด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของแอฟริกาใต้ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ชื่อของ Umkhonto แปลว่า หอก ในภาษาซูลูและแน่นอนว่าระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นหอกพุ่งเป้าที่แม่นยำและรวดเร็วในการป้องกันภัยทางอากาศ Umkhonto เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบและฐานยิงบนบกทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงมาก ขีปนาวุธนี้มีระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรสำหรับรุ่นมาตรฐานและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 2 มัคหรือประมาณ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือเป็นความเร็วที่มากพอจะรับมือกับเป้าหมายทางอากาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เช่นเครื่องบินขับไล่หรือขีปนาวุธครูซ Umkhonto ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดติดตามความร้อนของเป้าหมายโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นระบบ Fire and Forget หมายความว่าหลังจากยิงแล้วขีปนาวุธสามารถมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายโดยไม่ต้องมีการควบคุมเพิ่มเติมจากผู้ยิง นี่ทำให้เพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ควบคุมระบบและลดความยุ่งยากในการสู้รบ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Umkhonto คือความสามารถในการยิงแบบ salvo หรือยิงเป็นชุดหลายลูกในเวลาเดียวกัน ซึ่งเหมาะมากสำหรับการป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธหลายลูกในเวลาเดียวกันหรือการโจมตีแบบ swarm attack จากโดรนและอากาศยานขนาดเล็ก Denel Dynamics ยังได้พัฒนาเวอร์ชั่นต่างๆของ Umkhonto เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าแต่ละประเทศ เช่น Umkhonto IR ที่ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดกับ Umkhonto R ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาและจะใช้ระบบนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active Radar Homing เพื่อให้สามารถเจาะผ่านระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ได้ดียิ่งขึ้น ระบบนี้ได้รับการติดตั้งในเรือรบของกองทัพเรือแอฟริกาใต้ เช่นเรือฟริเกตชั้นวาลูและยังถูกเลือกใช้งานโดยประเทศอย่างแอลจีเรีย ฟินแลนด์และอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีจาก Denel ที่สามารถแข่งขันกับผู้ผลิตขีปนาวุธชั้นนำจากยุโรปและเอเชียได้ สำหรับราคาของขีปนาวุธ Umkhonto นั้นขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นและจำนวนที่สั่งซื้อ แต่จากข้อมูลโดยประมาณในปี 2026 ราคาต่อหน่วยของ Umkhonto อยู่ที่ราวๆ 800,000 ถึง 1.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 29-44 ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกหากรวมระบบยิงคอนโซลควบคุมและระบบเรดาร์ทั้งหมดอาจมีราคาทั้งระบบมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 3,700 ล้านบาท แม้ราคาจะดูสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับระบบขีปนาวุธของชาติอื่นอย่าง ASTER-15 หรือ ESSM ที่มีราคาสูงกว่านี้หลายเท่า Umkhonto จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพในงบประมาณที่จำกัด นอกจากความสามารถทางเทคนิคแล้ว Umkhonto ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในทวีปแอฟริกา ที่สามารถสร้างขีปนาวุธคุณภาพสูงได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาชาติใหญ่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายประเทศในโลกกำลังพัฒนา สรุปแล้วขีปนาวุธ Demel Umkhonto เป็นอีกหนึ่งระบบที่ควรจับตามอง ไม่เพียงเพราะความสามารถที่ครบเครื่อง แต่ยังรวมถึงราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องจ่ายในราคาที่สูงลิ่ว ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายคลิปและแฮชแท็กในภาษาไทยด้วยแจ้งมาได้เลยครับ